บอร์ดผู้ถือหุ้นเมืองล้ำสมัยมารวย กลุ่มผู้ถือหุ้นทั้งหมด ห้า กลุ่ม สัดส่วนผู้ถือหุ้นกลุ่มละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือโฉนดกลุ่มละ เก้า แปลง ลงทุนกลุ่มละ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท จัดซื้อทรัพย์จำนวน สี่สิบ แห่ง มาพัฒนาเป็นเมืองล้ำสมัยมารวย ถือครองกรรมสิทธิ์ร่วมกันจำนวน สามสิบแปด แห่ง นักลงทุนทั้งหมด สี่ กลุ่ม ถือคนละ เก้า แปลง ส่วนอีก สอง แปลงเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณอมรัตน์สุวานิช ได้แก่ทรัพย์ที่ตั้งอยู่รังสิตและนครนายก นอกนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของนักลงทุน ระยะคืนทุนไม่เกิน หนึ่ง ปี เมื่อทรัพย์สินจำนวน สี่สิบ แปลง พัฒนาเป็นเมืองล้ำสมัยมารวยเรียบร้อยแล้ว กำหนดระยะเวลาภายใน หนึ่ง ปี เปิดกิจการได้ทันที คุณอมรัตน์สุวานิชจัดตั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์จำนวน แปด กองขึ้นมาทันที คุณอมรัตน์สุวานิชจะนำเงินลงทุนมาคืนให้กับนักลงทุนจำนวน สี่ กลุ่ม จำนวน หนึ่งพัน ล้านบาท นักลงทุนยังได้ประโยชน์จากการดำเนินธุรกิจ สามสิบแปด แห่ง มูลค่านับแสนล้านบาทตลอดไป การจัดตั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์จำนวน แปด กองขึ้นมา ไม่เกี่ยวข้องกับการแบ่งผลประโยชน์ของนักลงทุนจำนวน สี่ กลุ่มแต่อย่างใดทั้งสิ้น